ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี ทรงปิดค่ายพัฒนาสมาชิก ทูบีนัมเบอร์วัน สู่ความเป็นที่หนึ่งรุ่นที่ สิบแปด เวลา สิบเก้านาฬิกาเก้านาทีวานนี้ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี เสด็จไปยังเดอะไพน์รีสอร์ทจังหวัดปทุมธานี ทรงปิดค่ายพัฒนาสมาชิก ทูบีนัมเบอร์วัน สู่ความเป็นหนึ่ง หรือ ทูบีนัมเบอร์วันแคมป์ รุ่นที่ สิบแปด และทอดพระเนตรนิทรรศการแสดงกิจกรรมต่างๆ และการเขียนความรู้สึกของสมาชิก ทูบีนัมเบอร์วัน จากทั่วประเทศที่เข้าค่าย รวม หก วัน ห้า คืน จำนวน สามร้อยเก้าสิบเอ็ด คน จากนั้นพระราชทานเกียรติบัตรแก่สมาชิกและพี่เลี้ยงพิเศษที่เข้ารับพระราชทานเป็นครั้งแรก รวม สามร้อยเจ็ดสิบห้า คน กรมสุขภาพจิตในฐานะเลขานุการโครงการ ทูบีนัมเบอร์วัน ในทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี จัด ทูบีนัมเบอร์วันแคมป์ ขึ้นปีละ สอง ครั้ง ในช่วงปิดภาคการศึกษา เพื่อเปิดโอกาสให้เด็กและเยาวชน ได้รับการพัฒนาทักษะทางร่างกาย อารมณ์ จิตใจและสังคม อย่างถูกต้องเหมาะสม พร้อมกับการเรียนรู้อย่างมีความสุข ในลักษณะ Play and Learn และเกิดเครือข่ายเยาวชน ทูบีนัมเบอร์วัน โดยหลักสูตรและกระบวนการของค่าย เน้นให้เกิดการพัฒนาพฤติกรรมและทักษะ ได้แก่ทักษะการให้คำปรึกษาเบื้องต้น ทักษะการพัฒนาบุคลิกภาพและการเป็นผู้นำ และทักษะในกิจกรรมสร้างสรรค์ที่ตนเองสนใจ โดยมีอาจารย์หรือผู้ฝึกสอนที่เชี่ยวชาญเฉพาะด้าน และเจ้าหน้าที่คอยแนะนำในกิจกรรมหลักและกิจกรรมสร้างสุข อาทิ การพัฒนา อี คิว การเล่นเทควันโด การเต้นบีบอย การเรียนภาษาจีน อังกฤษ และเกาหลี การแสดงการเต้นลีลาศ และการเรียนรำวง พร้อมกันนี้ยังมีผู้แทนสมาชิกกราบทูลถึงความประทับใจจากการเข้าค่ายในครั้งนี้ เช่นการได้พบเพื่อนใหม่ต่างท้องถิ่น ต่างศาสนา และได้ทำกิจกรรมแปลกใหม่ทั้งร้องเล่นเต้นและโชว์ความสามารถ รวมถึงความเปลี่ยนแปลงของตัวเองจากการได้เข้าร่วมชมรม ทูบีนัมเบอร์วัน เช่นการเป็นผู้นำกล้าแสดงออกอย่างสร้างสรรค์ และการทำกิจกรรมจนสามารถสร้างชื่อเสียงให้แก่โรงเรียน และสร้างโอกาสให้กับตัวเองได้รับทุนการศึกษาต่อ ซึ่งต่างซาบซึ้งในพระกรุณาธิคุณ ที่พระราชทานโครงการ ทูบีนัมเบอร์วัน เพื่อเยาวชน และสมาชิกทุกคนยังร่วมกันร้องเพลง รักเมื่อพร้อม และเป็นหนึ่งไม่พึ่งยา โดยทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี ทรงร่วมกิจกรรมกับสมาชิกด้วย และพระราชทานพระดำรัสชื่นชมการแสดงความสามารถในด้านต่างๆ และการร้องเพลงทั้งสองเพลง ซึ่งจะช่วยเตือนสติเยาวชนในเรื่องความรักอย่างมีสติ จะได้ไม่เกิดปัญหาการตั้งครรภ์ในวัยเรียน และเรื่องการไม่ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด นอกจากนี้ทรงขอให้นำประสบการณ์จากการเข้าค่าย กลับไปถ่ายทอดให้แก่เพื่อนคนอื่นด้วย
ร้อยหกสิบห้าคนนี้ก็จ่ายเงินเพื่อเข้ามา เรามาเพราะยืนยันว่ามา เพราะว่า ต้องให้พวกเราได้เรียนรู้จากการเข้าค่าย การร้องเพลง